คนนี้แล้วนะคะ ที่คอยช่วยเหลือช่องกวยเจียงมาตั้งแต่เริ่มแรก
ใช่ครับ
จนถึงปัจจุบันนะคะ ให้คำแนะนำทุกๆอย่าง อ่า
ครับมาแล้ว
คือใครนะคะ อ่าเดี๋ยวมาดูกัน
เราวิ่งหนีใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่
สวัสดีทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกวยอาเจียง
<laughs> ครับผม
พลายแก้วพลายศักใบค่ะ
ครับผม ก็วันนี้เรา
พี่ควานหมาย ได้อะไร
วันนี้ได้กล้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาแบ่งๆให้ เนี่ยทั้งสี่เชือก
ครอบครัวกวยอาเจียงเราได้กินนะคะ
ใช่ครับ ก็วันนี้เรามีแขกพิเศษ
แขกพิเศษมาหาถึงบ้าน
แขกพิเศษมาหานะครับเพราะว่า เป็น เขาเรียกว่า
เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ของช่องกวยอาเจียง
ใช่ครับ
ตั้งแต่เริ่มแรก
ใช่ครับตั้งแต่ อ่าซับไตเติล
ค่ะ
นี่แหละครับผู้คิดค้น
ผู้ อ่า ผู้คิดค้นคอนเซปต์
คอนเซปต์
คอนเซปต์ช่องกวยอาเจียง่นะคะ
อาเป็นผู้คิดค้น วิ
ตั้งแต่ผู้ติดตามเรา อ่า ตั้งแต่
สองร้อย
เริ่มแรกเลย
สองร้อยกว่าคน
ค่ะ
ก็เป็นผู้คิดค้น ที่ให้สโลแกนคำว่าวิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพา และผูกพันมายาวนานครับผม
แล้วก็เพลงด้วย
ใช่ครับ
เพลง เพลงเปิดคลิปของเรานะคะ
ครับผม
วันนี้ก็จะได้เจอ อ่า ผู้ใหญ่ใจดีคนนี้แล้วนะคะ ที่คอยช่วยเหลือช่องกวยอาเจียงมาตั้งแต่เริ่มแรก
ใช่ครับ
จนถึงปัจจุบันนะคะ ให้คำแนะนำทุกๆอย่าง อ่า
นี่ครับมาแล้ว
คือใครนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูกัน
นี่นะสวัสดี
อ่าสวัสดีคะ
สวัสดีคร่ับ
นี่นะคะ คือพี่ชายคนนี้นะคะ
พี่ชาย
โอ้ ก็ เป็นใครยังไงคะ
อึ้ง
พี่ควานหมายแนะนำหน่อย
ตื่นเต้นมากเลยครับ
ไม่
สองปีไม่ได้มาเยี่ยมน้องชายเลย
ไม่เจอกันมาสัก สักพักแล้วนะคะ
เจอเจอกันแต่ในโทรศัพท์
ใช่ วันนี้มีโอกาสนะคะก็แวะมาหา
ก็เป็นพี่ชายที่ ปรึกษาได้ทุกเรื่องแล้วก็เป็นคนที่
ใช่ค่ะ
support วิธีทำคลิปว่าการพูดการจาเป็นยังไง
ใช่นะคะ นี่คือพี่คนนี้เลยนะคะ
ก็เป็นพี่อาร์ม
พี่อาร์มนะคะ
พี่อาร์มก็ชื่อจริงคือ
กวีพงศ์ครับ กวีพงศ์สรถาวรครับ
กวีพงศ์ สุรถาวรครับผม
ค่ะ
ก็อยู่ใน เขตแถวอ่าพรหมเทพครับผม
ครับบ้านพรหมเทพบ้านฝั่งทุ่ง
ก็เป็นเขาเรียกว่า
ค่ะ
แก คุ้นเคยแล้วก็ รู้จัก กับช้าง คือง่ายๆคือแกเป็นคนชอบช้างนะครับ
ค่ะ
ก็เลย เรียก
แนะนำ
แนะนำว่า
หลายๆ หลายๆเรื่องหลายๆด้านนะคะ
การทำ โอ้ยการทำ YouTube เราต้องพูดแบบนี้แบบนี้เราต้องหาคอนเซ็ปต์ของเรา
ใช่
หาเอกลักษณ์ของเรา
ค่ะ
อ่า
สร้างคอนเซปต์สร้างเอกลักษณ์สร้างอัตลักษณ์เป็นของตัวเอง
ใช่ครับ
คือผมต้องการให้น้องชายทำช่องเนี่ยหมายถึงว่าเพื่อจะ
โอ้ย
สื่อสาร
เอ๊ะ
ออกไปถึง โลกภายนอกสังคมข้างนอกว่าให้รู้ว่าวิถีชีวิต ความผูกพัน
ครับผม
ของคนกับช้าง เลี้ยงดูกันอย่างไร
ค่ะ
นะครับเลี้ยงดูกันอย่างไร
อืม
เพื่อจะนำเสนอ อีกแง่หนึ่งนะครับเป็นแง่หนึ่งที่เป็นวัฒนธรรมการเลี้ยงช้างเป็นวิถี
เป็นวิถี วิถีจริงๆ
ครับวิถีจริงๆของคนเลี้ยงช้างสุรินทร์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งไม่ได้เลี้ยงกันมา หลักสิบปียี่สิบปีวันนี้ไม่ใช่นะครับก็คือสืบสานเลี้ยงกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ
ก็ เลี้ยงช้างไม่เหมือนแต่ก่อนเนาะ
ใช่ครับก็คือตามตามยุคสมัยเปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการตามยุคตามสมัย
ใช่ครับ
นะครับ
เดี๋ยวเรา พาไปหาพี่แก้วเนี่ย
ไปดูพี่แก้วกัน
ไปดูพี่แก้ว
อ่ะมา
นี่ก็ไม่เจอหน้าพี่แก้วมาสองปีแล้วเหมือนกัน
พี่แก้วนี่
แก้วสุดา
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ นี่อีกท่านหนึ่งนะคะ ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของ
ใช่ครับ
ช่องกวยอาเจียงนะคะ ก็ จากเปิดช่องนะคะ ที่ให้คำแนะนำทุกๆอย่างนะคะ จนถึงปัจจุบัน นี้นะคะ นี่คือคนที่แนะนำตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ ตั้งแต่ช่องกวยอาเจียงเริ่ม เปิดช่องขึ้นมา อ่า แนะนำวิธีการทำคลิป อ่า วิธีการนำเสนอ อ่า แล้วก็ เพลงประกอบช่องนะคะ ที่ทุกท่านหลายท่านถามมานะคะว่า อ่า ช่องกวยอาเจียงใช้เพลงอะไรเปิดช่องนะคะ ก็ มีพี่อาร์มนะคะ คอยแนะนำ แล้วก็ จัดการให้ในทุกๆเรื่องนะคะ ก็หลายปีแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ทำให้ ไม่ได้เจอกัน แต่เราก็พูดคุยกัน เรื่อยๆนะคะ เสมอนะคะ
ก็
วันนี้มีโอกาสก็ได้มาเยี่ยมกันเนาะ
มาเยี่ยมกันหลังจากสองปีที่ไม่เจอหน้ากันเลยเพราะโควิด
ค่ะ
นะครับ
ตอนนี้พี่แก้วก็ตกมันอยู่นะคะ
ตกมันอยู่นะครับ
ตกมันอยู่
ก็หน้าตาก็จะดูแบบตึงๆตึงๆนิดนึงตึงหน่อย
ตึงๆนิดนึงนะคะ อ่ะ พี่ควานหมายมีอะไรจะมอบให้
อ่าผมมี ผมมีเสื้อนะครับ
โอ้ได้เสื้อด้วย
ค่ะ
เสื้อนี่
เสื้อ
ก็เรา
ประจำช่องเรานะคะ
ตอนแรกว่าเราจะทำ
ใส่เอง
แต่อีก <laughs> แต่ว่าคนพิเศษเราก็มอบให้นะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
เป็นสีขาวนะคะ
เสื้อเพื่ออาเจียง
ขอบคุณครับ
ผม
สีขาวนี้ควานหมายไม่ได้ทำขายนะคะ ทำทำใส่เอง
ใช่ครับ เพราะว่าผมจะทำไว้ออกงานครับ ไว้งานบุญ
แต่สีอื่นเราทำนะคะ แต่สีนี้เรา เราไม่ได้จำหน่ายนะคะ ทุกท่าน
ใส่เลยไหม
เดี๋ยวถอดใส่เลย
สีนี้เราทำใส่เอง เฉพาะในครอบครัวเท่านั้นนะคะ
ปิดน้ำให้พี่หน่อย น้ำหน่อย
นี่กินน้ำหน่อย
ก็คือเราดีใจมากเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าพี่แกนี่ แกเป็นคนที่
แนะนำ support ทุกอย่าง
support แล้วก็
กว่าจะมีวันนี้ได้นะคะ
แกผ่านอะไรมาเยอะ สมัยแต่ก่อนนี่แก
ค่ะ
แกจะรู้เลยว่าวิถีการเลี้ยงช้างของบ้านเรานี่เป็นยังไง
อ้าว ใส่แล้วนะคะ เป็นสีขาวโลโก้กวยเจียงนะคะ
พอดี
ถูกใจไหมคะพี่อาร์ม
โอ้สวยมากเลยครับใส่สบายนะครับ
อ๋อ
ผ้าผ้านิ่ม
ผ้านิ่มผ้าดี
ผ้าลื่นครับ
ค่ะ
สวยครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ
มันมีเอกลักษณ์
มีรูป ไทยสักใบนะครับ
ค่ะ
ก็
ตอนนี้ก็อยู่แต่ในความทรงจำแล้วนะครับ
ค่ะ ขอดูด้านหลังหน่อยค่ะ ด้านหลัง
อืม
อ๋ออย่างเท่เลยนะคะอย่างเท่เลย
สวยงามครับสวยงามครับสวยงาม
อ่า ก็สีขาวนะคะ ทุกท่าน เราจะทำใส่ส่วนตัวนะคะ แต่ว่าคนนี้ พี่คนนี้คือคนพิเศษของเรานะคะ เราก็มอบให้ เป็นถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ เนาะ จาก
ของขวัญปีใหม่
ใช่ครับใช่ครับของขวัญปีใหม่
จากจากช่องกวยเจียงนะคะ
เพราะว่าเราไม่ได้เจอกัน
จากควานหมาย
สองปีเต็มๆสองปีที่ไม่ได้กลับมาเลย
สองสองปีแล้วนะครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เจออยู่แต่ว่าเจอแบบช่องแมปไม่ได้เจอแบบ
ครับเจอเจองานวันสองวันเจอหน้ากันแป๊บเดียวคุยกันสองสามคำแล้วก็
เต็มเต็ม
จ้ะ
ก็มี เอฟ ซี หลายท่านสอบถามมาว่าเพลงชื่อเพลงอะไร ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าชื่อเพลงอะไร
พอจะบอกได้ไหมคะ พอจะบอกได้ไหมว่าเพลง
พี่ก็จำชื่อไม่ได้นะครับ
ต้อง ต้องถามคนคิดนะครับ
คือ
ค่ะ
คือเพลงนี้เป็นเพลงของธนโชติท่าดีครับเรียนมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นคนเป็นคนทำเรียบเรียงเสียงประสานนะครับเรียนเอกดนตรีนะครับก็เรียบเรียงเสียงประสานทำให้ช่องกวยอาเจียงนะครับเฉพาะเลยโดยเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ
พิเศษ
ต้อง
ผมก็จำชื่อไม่ได้เขาก็บอกชื่อมาอยู่นะครับ
ต้องขอขอบคุณน้องธนโชติด้วยนะคะ
ใช่ครับก็ต้องขอขอบคุณ
ครับต้องขอบคุณธนโชติท่าดีนะครับน้องโอน้องโอ
น้องโอนะคะ
น้องโอนะครับ
นะครับ
ตอนนี้จะจบหรือยัง
ปีสุดท้ายแล้วปีสี่มหาลัยขอนแก่นเนาะ
ใกล้ละใกล้ละ ใกล้ละ
ปีสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ครับผม
ก็เป็นเอกลักษณ์อีก
เอกลักษณ์
เดี๋ยว
อีกอย่างหนึ่งเลย
ประจำตัวของเราเลย
คือช่องกวยเจียงจะมีเพลง
ใช่
คือ
ประจำช่อง
เราจะโดดเด่นตรงตรงที่มีเสียงซอตรงนี้แหละครับ
ใช่มี
ที่คนที่ทำให้ พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านรู้จักช่องกวยอาเจียง
ใช่ ก็คือ
หลายท่านชอบมากๆเลย
เป็น
ชอบ
นะคะ
ทำนองเพลงวัฒนธรรมอีสานใต้นะครับเป็นทำนองกันตึม
กันตึมครับผม
นะครับเป็นเป็นเป็นการละเล่นพื้นบ้านอีสานใต้คือสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะครับ
ค่ะ อืม
น้องเขาก็เลยเรียบเรียงเสียงประสานทำมาให้อาหมายซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานของ
ใช่ครับ <laughs>
สมหมายเนาะเขาก็
ใช่ครับ
ค่ะ
ทำมาเพื่อให้ ใช้เป็นซับไตเติลของช่องนะครับแล้วก็สโลแกนเนี่ย
ค่ะ
ตอนวันที่จะเปิดช่องกันเนี่ยเอ๊ะจะใช้สโลแกนอะไรดีหรือจะใช้ คำพูดประโยคไหนดีเพื่อให้ทุกท่านอ่านแล้วได้ยินแล้วเนี่ยจะสื่อสารได้ว่าเฮ้ยมัน วัฒนธรรมการเลี้ยงช้างของสุรินทร์เนี่ย
ครับ
มันเป็นสิ่งที่ผูกพันมันไม่ใช่ว่าสัตว์เลี้ยงซึ่งที่นี่ผมไม่เคยได้ยินใครเรียกช้างว่าสัตว์เลี้ยง
ใช่ครับ
ค่ะ
เขาจะเรียกลูกช้างอายุมากเรียก
พ่อ
พ่อ
ครับ
พ่อพายแม่พังนะครับก็คือ
ค่ะ
เป็นการสื่อให้เราหรือคนข้างนอกได้ยินว่าจริงๆแล้วช้างไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะเป็นสัตว์พิเศษประเภทหนึ่งที่ ที่คนสุรินทร์ไม่มองว่าเป็นสัตว์เลี้ยงครับเป็นเหมือนสมาชิกในครอบครัว
ใช่ครับเป็นเหมือนสมาชิกในครอบครัว
เราดูแลกันนะครับ อย่างทุกท่านจะได้ยินว่า
ก็
กรณีช้างป่วยเนี่ยทำไมถึงหอบลูกหอบหลานไปนอนเฝ้าช้าง ก็เหมือนกันกับว่าญาติป่วยผู้ญาติผู้ใหญ่ป่วยก็ไปนอนเฝ้ากันที่โรงพยาบาลลักษณะคล้ายๆกันครับ
ค่ะ
ก็เครือญาติมากันเยอะแยะ
ใช่มาเฝ้ามาช่วยดูกันเป็นกำลังใจให้กันนะครับ
เสมือนคนในครอบครัวคนหนึ่ง
ซึ่ง ใช่พอมีพี่น้องมาเยี่ยมมาถามมาเฝ้าดูกันเยอะ เราก็อุ่นใจนะครับอุ่นใจ
ก็ก็ต้องมาสัมผัสจริงๆนี่พี่อาร์มนี่สัมผัสมาตั้งแต่
ใช่ต้องมาสัมผัสเชิญได้นะครับ เด็ก
ตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ
เด็กเดินได้ก็ขี่ช้างแล้ว
<chuckles>
เดินได้ก็ขี่ช้างแล้ว
คือง่ายๆคือพี่อาร์มนี่คือ แกเป็นคนเหมือนกับว่าโตมากับช้างเลย
โตมากับช้างครับ
แล้วก็ชอบช้างด้วย
ชอบช้างแล้วก็
ชอบช้างโตมากับช้าง
ไอเขาเรียกว่า คุณตาทองใบอ่ะคุณปู่ทองใบนี่เหมือนกับโตมาพร้อมๆพร้อมๆกันนะครับ
ใช่ โตมาพร้อมกัน
ค่ะ
ต้องเรียกว่าพี่ทองใบเพราะว่าเขาจะเกิดก่อนผมสิบ
อ่า
สิบ สิบ ห้าปี ห้าปี
ก็เห็นตั้งแต่งา
เห็นตั้งแต่งาประมาณเท่านี้
ยัง
นี่ครับ
ค่ะ
ไปเปิดดูรูปเก่าๆที่บ้านนะครับไปเปิดดูรูปเก่าๆคิดถึงภาพภาพเก่าๆตั้งแต่เป็นภาพสียังไม่ชัดเท่าไหร่นะ
อืม
คือเปิดดูเพราะว่าช้างจะถ่ายรูปทุกปีทุกปีก็ไปดูวิวัฒนาการเขาเอามาเรียงดูโอ้โหมันเป็นวิวัฒนาการมาอย่างนี้
มันก็แปลกตาไปอีกแบบหนึ่ง
ใช่แปลกตาไปนะครับตามตามอายุของเขานะครับ
ใช่ครับแปลกตา ตอนบวชก็ได้ขี่
ทองใบเหมือนกัน
ทองใบเหมือนกันนะครับ
ตอนบวชก็ได้ขี่ทองใบ เนี่ยช่วง
คือว่าชอบ
พี่เตี้ยวของเรายืนฟังนะคะ <chuckles> ยืนฟัง
ยืนฟัง
ยืนฟังไม่ต้องทำอะไร
นิ่งมาก
<laughs> ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนี่
ครับ
พี่อาร์มนะครับที่คอย support ทุกอย่าง
ค่ะ
ยินดีครับยินดี
แนะนำ
แนะนำ ว่าเราต้องทำอย่างนี้ต้องพูดแบบนี้หรือเราต้อง
อา ค่ะ
นำเสนออย่างนี้
นำเสนอแบบนี้อ่า
เพื่อให้
ค่ะ
ผู้รับชมได้รู้ถึงอัตลักษณ์ถึงวัฒนธรรมการเลี้ยงช้างที่ที่
ใช่ครับ
ที่เป็นจริงที่ถูกต้องว่าเอ๊ะเลี้ยงกันอย่างนี้ไม่ได้เลี้ยงเหมือนสัตว์เลี้ยงทั่วไปนะครับ
ค่ะ
ก็ เราต้องพูดก่อนก่อนคลิปก็ต้องพูดแบบนี้ หลังคลิปก็ต้องพูดแบบนี้นี่ครับคนที่ support support ตลอดเลย
ใช่ก็คือสื่อสื่อสาร สิ่ง สิ่งที่เป็นจริงนะครับเพียงแต่ว่าให้เลือกใช้คำพูดที่
ใช่ครับ เหมาะสม
ที่เหมาะสมที่ดีนะครับ
ก็วันนี้ถือว่าเรามาเปิดตัว
ใช่
ค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะ
เปิดตัว
ครั้งแรกเลย
อย่างเป็นทางการ <laughs> ครั้งแรกเลยนะครับ
ที่เรา
ก็เราเปิดช่องมาปีกว่า
ใช่
เราเปิดช่องมาปีเก้าเดือน
ปีเก้าเดือน
ปีเก้าเดือน
แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะคะ
ก็ ก็เราก็ไม่เคย
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่พี่ได้มานี่หลัง
ใช่ครับ
ใช่
จาก
เรามาเปิดตัว
หลายปีเลย
คน
เป็นเป็นเป็นคนแรกที่เปิดช่องและกดติดตามก่อนเขานะครับ เป็นเป็นเป็นคนที่หนึ่งเลยนะครับ
<laughs>
เมื่อปีเก้าเดือนที่แล้ว
โอ้ ค่ะ อะไรพี่แก้ว
อ่ะ ก็ต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ
ครับยินดีครับ
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์
เอา
ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตาม กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบด้วยนะครับ
ครับ
วิถี
ชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพัน
มายาวนานครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคะ
สวัสดีครับพี่แก้วครับห่น่อย ครับผมสวัสดีครับ
เอ อ